การจับ ฉลากเพื่อให้ได้เบอร์วันนี้นะครับ ที่พรรคการเมืองประกอบด้วยพรรค ร่วมด้วยพรรคและพรรคอย่างบาลานซ์ นี้ นะครับ พรรคการตรวจสอบเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ธุรการได้ตรวจสอบเอกสารเบื้องต้นแล้วเป็นเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับทาง
สถานที่รับสมัครศูนย์กีฬาเวท 2ในวันนี้นะครับ ผมได้ ชี้แจงไปเมื่อวันแรกของการรับสมัครแล้วนะครับว่าพรรคที่มาพร้อมกันนะครับภายในเวลา 8:30 นก็จะมีสิทธิ์ในการดำเนินการตาม ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการเป็นสมาชิกวุฒิสภาในการท่ามกลาง เสียงที่ถูกระเบิดข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำ
ในกรณีพรรคการเมืองใดมายื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครสมาชิกสภา
สีดำนะครับ พรรคทั้ง30 พรรคนะครับ เรียบร้อยเพื่อใส่ในภาชนะโปร่งใสต่อหน้าประธานได้กรุณา นะครับ เขย่าเพื่อให้ สี่ครับ พรรคประชาธิปไตยใหม่ครับ นาเพื่อสันติชาติไทยพัฒนา เรียงเลยนะครับพรรคที่ 21ครับ หมายเลขครับ เลยนะครับพรรคประชาธิปไตยใหม่ พรรคหมายเลข 24 ครับ ที่นะครับการจับฉลากวันนี้นะครับ ดูเสมอไหลนะครับให้พี่น้องประชาชนเห็นให้ชัดเจนนะครับว่าได้หมายเลขประจำพรรคหมายเลข 4 ครับ ได้นะครับหมายเลข 7 ครับ นะครับจับได้หมายเลข 15 ครับ นะครับ หมายเลข 4 พรรคเสรีนิยม